Eating Disorder หรือความผิดปกติเกี่ยวกับการกินจะเป็นกลุ่มอาการผิดปกติของพฤติกรรมการกินที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและต่อเนื่องค่ะ ซึ่งก็อาจจะเป็นผลมาจากนิสัยเชื่อมั่นในตัวเองต่ำ โรควิตกกังวล โรคซึมเศร้า หรือเกิดจากปัจจัยอื่น เช่น พันธุกรรม ประวัติครอบครัว การอดอาหารแบบผิดๆ และค่านิยมเกี่ยวกับรูปร่างที่ผอมบางซึ่งความผิดปกติเกี่ยวกับการกินก็มีหลากหลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็น anorexia หรือบางคนจะเรียกว่าโรคกลัวอ้วน หรือโรคคลั่งผอมนั่นเองค่ะ จะเป็นโรคที่ผู้ป่วยมีความคิดหมกมุ่นเกี่ยวกับรูปร่างที่ผิดปกติ โดยคิดว่าต้องรักษารูปร่างให้ผอมบางอยู่เสมอ กลัวน้ำหนักขึ้น แม้จะน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์อยู่แล้วก็ตาม anorexia นั้นจะมี สอง ประเภทด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกลุ่มที่พยายามจำกัดปริมาณการกินอาหารหรือออกกำลังกายอย่างหนัก เพื่อไม่ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น และกลุ่มที่กินอาหารมากผิดปกติเป็นช่วงสั้นๆ แล้วก็จะล้วงคอให้อาเจียนออกมา หรือใช้ยาระบายเพื่อลดน้ำหนักและรักษารูปร่าง ผู้ที่เป็น anorexia นั้นมักจะมีน้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์ เมื่อเทียบกันกับคนทั่วไปที่อายุเท่ากัน และมีส่วนสูงที่ใกล้เคียงกันค่ะอาการที่พบบ่อยก็คือร่างกายจะผอมแห้ง แล้วทนความหนาวไม่ได้ อ่อนเพลีย ประจำเดือนมาไม่ปกติ เวียนศีรษะ และเป็นลมจากการขาดน้ำ ท้องอืด และท้องผูกอย่างรุนแรง เมื่อเวลาผ่านไปก็อาจทำให้กระดูกบาง ผมบาง และร่วง เล็บเปราะบาง ถ้าเกิดอาการรุนแรงก็อาจจะส่งผลต่อการทำงานของสมอง หัวใจ อวัยวะภายในล้มเหลวและเสียชีวิตได้เลยค่ะ บูลิเมียจะเป็นโรคที่ผู้ป่วยกินอาหารปริมาณมากในช่วงเวลาสั้นๆ โดยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ และจะรู้สึกผิดหลังจากที่กินมากเกินไปค่ะ จึงพยายามที่จะกำจัดอาหารที่กินเข้าไปด้วยการล้วงคอให้อาเจียน ใช้ยาระบาย ยาขับปัสสาวะ หรือทำการสวนทวาร และออกกำลังกายอย่างหนักเพื่อไม่ให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยบูลิเมียนี้มักจะหมกมุ่นอยู่กับน้ำหนักและรูปร่างของตัวเอง คือกลัวน้ำหนักขึ้นมีพฤติกรรมเข้าห้องน้ำไปอาเจียนหลังจากที่กินอาหารบ่อยๆ เวียนหัวและเป็นลมจากการขาดน้ำ การอาเจียนและการใช้ยาระบายบ่อยๆนั้นอาจทำให้มีอาการเจ็บคอเรื้อรัง กรดไหลย้อน ฟันผุจากกรดในกระเพาะอาหารที่มาทำลายผิวเคลือบฟัน ท้องเสียโดยไม่ทราบสาเหตุ และฮอร์โมนในร่างกายแปรปรวน ถ้าเกิดอาการรุนแรงนี่ก็อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้เลย โรคกินไม่หยุดคนที่เป็นโรคกินไม่หยุดสามารถกินอาหารได้มากผิดปกติในเวลาไม่นาน ถึงแม้ว่าจะไม่รู้สึกหิวนะคะ แล้วก็ไม่สามารถจะควบคุมตัวเองให้หยุดกินได้ จนกว่าจะรู้สึกแน่นท้องหรือไม่สบายตัวค่ะ ผู้ป่วยจะไม่ได้จำกัดปริมาณการกิน นับแคลอรี่ของอาหารที่กินเข้าไป หรือมีพฤติกรรมล้วงคอ รวมถึงใช้ยาระบายเพื่อกำจัดอาหารที่กินเข้าไป เหมือนกับผู้ป่วยอะนอเร็กเซียและบูลิเมียแต่เมื่อกินเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกรังเกียจ หรือโกรธที่ตนเองไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ แถมยังรู้สึกอายด้วยที่กินอาหารในปริมาณมาก เพราะฉะนั้นก็มักจะแอบเลี่ยงไปกินอาหารคนเดียวค่ะ โรคกินไม่หยุดนี้อาจจะนำไปสู่โรคเรื้อรัง เช่นโรคอ้วน ความดันโลหิตสูง เบาหวานชนิดที่สอง โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคหลอดเลือดสมองได้ ส่วนโรคเลือกกินอาหารจะแตกต่างจากการเลือกกินของเด็กเล็ก หรือการเลือกกินทั่วๆไปนะคะ ผู้ป่วยจะขาดความสนใจในการกินอาหาร แล้วหลีกเลี่ยงการกินอาหารที่มีลักษณะจำเพาะบางอย่าง เช่น สี เนื้อสัมผัส กลิ่น และรสที่ไม่ชอบ หรือไม่ก็จะหลีกเลี่ยงการกินไปเลย เพราะว่ากลัวการสำลัก อาเจียน ท้องเสีย และแพ้อาหารค่ะ การเลี่ยงการกินอาหารนั้นไม่ได้เกิดจากเหตุผลทางศาสนาหรือความกลัวน้ำหนักขึ้น เหมือนกับ eating disorder ประเภทอื่นๆนะคะ หากความผิดปกตินี้ในเด็กอาจจะส่งผลต่อการเจริญเติบโต น้ำหนักตัวไม่เป็นไปตามวัย ส่วนในผู้ใหญ่อาจทำให้น้ำหนักตัวลดลงมาก และขาดสารอาหาร ซึ่งก็จะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพตามมาได้ค่ะ ส่วนภาวะการเคี้ยวกลืนอาหารแล้วขย้อนออก อันนี้ก็เป็นความผิดปกติที่ผู้ป่วยสำรอกอาหารที่เคยเคี้ยวและกลืนไปก่อนหน้านี้ออกมา จากนั้นก็จะเคี้ยวซ้ำแล้วกลืนเข้าไปใหม่ หรือบ้วนทิ้ง ซึ่งการสำรอกอาหารไม่ได้เกิดจากอาการจุกเสียดท้องหรือคลื่นไส้ และไม่ได้เกิดจากโรคประจำตัวหรือ eating disorder ประเภทอื่น และอาจจะเกิดอาการลักษณะซ้ำๆอย่างน้อยหนึ่งเดือนด้วยอาการนี้พบได้ทั้งในทารกเด็กและผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะเริ่มมีอาการในทารกอายุระหว่าง สามถึงสิบสอง เดือน แล้วอาการก็จะหายไปได้เองเมื่อเด็กโตขึ้น และอาจจะพบในเด็กที่มีภาวะบกพร่องทางสติปัญญาค่ะ การสำรอกอาหารบ่อยๆแบบนี้อาจทำให้ทารกขาดสารอาหารอย่างรุนแรง และอาจเป็นอันตรายต่อชีวิตส่วนในผู้ใหญ่อาจทำให้กินอาหารน้อยลง และหลีกเลี่ยงการกินอาหารต่อหน้าคนอื่น ซึ่งอาจทำให้น้ำหนักตัวลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ได้ ภาวะการกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหาร นี่ก็จัดเป็น eating disorder ประเภทหนึ่งที่ทำให้ผู้ป่วยรู้สึกอยากจะกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารและไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ เช่น น้ำแข็ง กระดาษ สบู่ ดิน เส้นผม ฝุ่น ไหมพรม โคลน และกรวดค่ะโดยการกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารนี้ก็อาจจะเสี่ยงต่อการได้รับบาดเจ็บ ติดเชื้อ และขาดสารอาหารได้ ภาวะการกินสิ่งที่ไม่ใช่อาหารจะพบได้บ่อยในเด็ก คนที่ตั้งครรภ์ และคนที่เป็นโรคออทิสติก หรือมีภาวะบกพร่องทางสติปัญญา แต่อย่างไรก็ตามเด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า สอง ปีที่ชอบจะหยิบสิ่งของชิ้นเล็กๆเข้าปาก อันนี้ถือเป็นพัฒนาการตามวัยนะคะ แล้วก็ไม่ได้จัดเป็นความผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ นอกจาก eating disorder ทั้ง หก ประเภทข้างต้นแล้ว ก็ยังมีความผิดปกติทางการกินในรูปแบบอื่นๆ แต่ว่าพบได้น้อย เช่นภาวะสำรอกหรือกำจัดอาหารที่กินออกจากร่างกาย ภาวะการกินมากผิดปกติในช่วงกลางคืน และภาวะคลั่งกินคลีนค่ะ ถ้าเกิดพบว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิดมีอาการของ eating disorder ควรต้องรีบพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและรับการรักษาอย่างเหมาะสม ซึ่งการรักษาก็อาจจะแตกต่างกันไปตามประเภทและความรุนแรงของอาการ คุณหมออาจใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งหรือหลายวิธีการร่วมกัน เช่น โภชนะบำบัด จะเป็นการประเมินและวางแผนการกินอาหารของผู้ป่วยตามหลักโภชนาการ ซึ่งนักโภชนาการก็จะทำการคำนวณพลังงาน และสารอาหารที่ควรได้รับต่อวัน เพื่อให้มีน้ำหนักตัวปกติตามเกณฑ์ จิตบำบัด เช่น การบำบัดความคิดและพฤติกรรม ซึ่งมักใช้รักษาผู้ป่วยอะนอเร็กเซีย บูลิเมีย และโรคกินไม่หยุดค่ะ ครอบครัวบำบัด สำหรับผู้ป่วยเด็กและวัยรุ่น เพื่อให้คนในครอบครัวช่วยดูแลพฤติกรรมการกินให้เหมาะสม การใช้ยา เช่น ยาต้านเศร้า ยาต้านอาการทางจิต และยาควบคุมอารมณ์ ซึ่งยาเหล่านี้ไม่ได้ช่วยรักษา eating disorder โดยตรง แต่อาจช่วยรักษาอาการซึมเศร้า หรือวิตกกังวลที่อาจจะเป็นต้นเหตุของความผิดปกติทางการกิน โดยช่วยยับยั้งความอยากอาหารที่ผิดปกติ และจัดการกับความคิดหมกมุ่นในการกินได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ